หนิงย้อนโมเมนต์ณิรินใจฟู เผยเหตุแอบน้อยใจปลดล็อกตัวเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ายินดีและทำเอาหลายคนใจฟู กับภาพครอบครัวพร้อมหน้าของหนิงปณิตา จินจรินและน้องณิริน พร้อมหน้าพร้อมตากัน ไปดูน้องณิรินขึ้นโชว์ละครเวทีของโรงเรียน ล่าสุดคุณแม่สายสตรองถึงกับน้ำตาซึม เล่าถึงวันนั้นให้ฟังว่า ถ้าอะไรทำให้ลูกแฮปปี้ ยินดีที่จะทำทุกอย่าง รอยยิ้มของเขามันคุ้มค่ามากๆ น้ำตาไหลเลย เพราะก่อนหน้านี้น้องโดนเพื่อนที่โรงเรียนบูลลี่ ว่าเป็นลูกดาราเลยได้ทำ พ่อแม่เลิกกัน เพื่อนกีดกัน เขากล้าหาญที่เขาจะทำ จินก็ไปยินดี ไปเพื่อลูก บางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะ ทำทุกเรื่องเลย แต่โลกทั้งใบจริงๆ ก็คือแค่เจอหน้าพ่อ เรายอมทำอะไรก็ได้ที่ให้ลูกมีความสุขเขาโตขึ้นมาก สิ่งสำคัญคือเรื่องของลูก ต้องละเลยความโมโหของทั้งสองคน เด็กคนหนึ่งไม่ควรจะได้รับอะไรไปมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ ณิรินแฮปปี้แล้ว หัวอกของคนเป็นแม่จะรู้ดีว่า ความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่ เรื่องใดที่ทำให้ลูกมีความสุขและยิ้มได้ คนเป็นแม่พร้อมที่จะทำ และคนเป็นแม่ก็ดีใจยิ่งกว่า ถือว่าหนิงปณิตาเป็นคุณแม่สายสตรอง รักลูกสาวอย่างน้องณิรินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ